สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับใครเนี่ย
เฮ้ยใครใคร
ท่านเป็นใคร
ผม
ใคร
ผมจักรี <laughs>
ผมจักรี เดี๋ยวมาข้างนอกหน่อยสิ
เฮ้ย
เสียงเพลง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
รออยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมไปเริ่มมาใหม่ก่อน
อ่ะโอเคหึเอ้า ใคร เอ้าสวัสดีครับ
ใครอะ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
ผมเหรอครับ
ใช่
มาจากร้านกาแฟครับ ก็รอคุณนี่แหละครับ
เฮ้ยรู้จักกันเหรอ
ฮะ
รู้จักกันเหรอเรารู้จักกันเหรอ
อ้าวไม่เป็นไร
เฮ้ย
ว่าแต่เข้าห้องดีกว่าปะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงสบายดีไหม
สบายดีครับ
โหไม่เจอกันนานเลย
ทำไมจักรีไปไหน
โอ้ผมท่องเที่ยว
อ๋อจักรีท่องเที่ยวนะ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายไม่เจอคุณกี่ปีแล้ว
โอ้ยสองเดือนไม่ถึงปี
แค่สองเดือน
เดือนสองเดือนแล้วมั้งที่ผมผมเข้าไปดูไหมตอนนั้นที่เราไปเจอห้างเออ
เออ ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
นั่นแหละ
อ่า
แล้วเป็นไงข้างในเพลง
ก็ข้างในมีเพลงเราก็
เหรอ
พูดคุยกันข้างนอกก่อนนะครับผม
ใช่ ตอนนี้นะครับเราเจอบุคคลปริศนา
ใช่แล้ว ไม่ปริศนาหรอก แหม
<laughs> ผ่านไปนานเลยนะทีแรกคิดว่าลืมผมละโอ้ยเซ็งทิ้งผมอะ
อ่ะ อืมไม่ได้ทิ้ง
ไม่ทักทายไม่ทักมาหาผมอะ
ทักอยู่ทักอยู่
ผมทักหาแล้วก็แบบโอ้ยน่าจะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยงานรับปริญญาแมงกะพรุนอ่าอ่าจักรีไปไหนมา
อ๋อไม่ได้ไปอะพี่อยู่ไกลเด็ก
อ่าใช่อยู่ใช่อยู่
ผมได้ไป
วันวันนั้นไปทำอะไรครับ
วันนั้นผมก็ไปที่บางแคแล้วผมว่าจะไปหาวัดแบบว่าถ่ายเล่นนะใช่ถ่ายทำบุญ
อ๋อ ครับผม ก็คือแมงกะพรุนถามหาอยู่
โอ้ใครกัน ถามหาอยู่เหรอ
ถามหาอยู่
โอ
อืม
้
ก็บอกว่าเออจักรีไปไหนอ่ะอยากจะจัดให้สักหนึ่งดอกนะครับ
แม่งคนยัน จัดอะไร
กุหลาบกุหลาบกุหลาบ
ให้ย้อนหลังให้ย้อนหลัง
เออ ฮะให้ย้อนหลังเหรอ
ใช่ให้ย้อนหลังให้ไม่รอยแกมาแล้วก็ให้ดอกกุหลาบแกย้อนหลังไง
ฮะ อ่า อ๋อให้กุหลาบย้อนหลัง
ใช่หมอหนุ่มเป็นไง
อ่า พี่หมอหนุ่มก็ได้เจอนะแรกจะให้จักรีเจอหมอหนุ่มด้วย แต่ว่าอ่าพี่หมอหนุ่มแก
อืม
แกบอกแกไปซ่อมรถน่ะ ผมไม่รู้ครับ
อ๋อจะรีบกลับพัทยา
ไม่รู้ว่าพัทยาหรือกรุงเทพหรือที่ไหน
พัทยาแหละ หรือว่าแกแอบมีใครอยู่พัทยาหรือเปล่า
อ่า อะไรนะ
แกแอบมีใครอยู่พัทยา
แกแอบมีใครอยู่ นั่นก็คือ
สาว
สาว
สาวสาววีออน
<laughs>
ใช่วีออนหรือเปล่า
อ่า ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อืม
อ่าจักรีครับทำไม อ่า ต้นไม้ถึงต้องพันผ้าสามสีอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่ายึดเหนี่ยวจิตใจไงครับ
อ่า อ๋อเป็นความเชื่อไหม
ใช่ ความเชื่อส่วนบุคคลไงก็
ความเชื่อส่วนบุคคล
กราบไหว้ต้นไม้อย่างเช่นพระพุทธรูปนี่ก็เริ่มมาจากความเชื่อใช่ปะของส่วนบุคคลไง
อ๋อ ความเชื่อส่วนบุคคลนะมันมันถึงเลยมีเนาะ
ใช่ ใช่เราก็นับถือไงอยู่ที่ใจเราใช่ปะ
อ่า แล้วแล้วอย่างหนึ่งเขาเขาอนุรักษ์ใช่ไหม
ส่วนมากส่วนมากนะถ้าที่ผมดูในประวัติศาสตร์ก็มีเจ้าที่เจ้าอะไรแบบอดีตมาอาศัยอยู่ไงก็มีเจ้าที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะ
เออ อ๋อมีมีเจ้าที่ด้วยเนาะ
อืมผมก็ไม่รู้แหละผมไม่เคยไปอยู่
อ๋อ ฮะฮะอะไรนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมมาเอาจักรีลงไปต้นไม้ได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวจะเหยียบลูกๆของเขา
อ๋อ มีมีนี่ด้วยเหรอ
ใช่นี่นี่แหละ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพาจักรีไปเลี้ยงข้าวสักหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะครับ นะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาจักรีไปเลี้ยงข้าว
ยังไหนโอ้โหมีสปอนเซอร์ด้วย
หมี
คิดว่าผมมาไกลไหมพี่
เอาเอากี่ขวด
ไม่ผมมาไกลไหมพี่ว่า
ฮะ ไม่รู้ครับ
โอ้ไกลนะพี่จากบางแคมาผมลงมาที่แรก
ที่ไหนอะ อืม
ผมก็ลงมาที่ถนนเพชรเกษมเพชรบุรีใช่ป่ะเพชรบุรีอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้เป็นเป็นร้อย <laughs> เกือบร้อยอ่ะส่วนมากมาค่าวินอีกยี่สิบ
ฮะ ค่าวินอีกยี่สิบ มันเป็นเท่าไหร่อะจักรี
อืม เป็นร้อยอ่ะ
โอ้โห นี่จักรีลงทุนเป็นร้อยนะฮะ
เป็นไง โอ้ยี่สิบกิโลอ่ะพี่
อือหือ
มาเทียบกับต่างจังหวัดเราก็ไปเตางอยนี่แหละ
ฮะ เตางอย
อืมเป็นไงไกลป่ะ
ไกลครับไกล
อืมยี่สิบโลอ่ะ
<chuckles>
เป็นไงผมลงทุนไหม
ฮะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งกว่าโรงแรมอีก
ลงทุนไหมลงทุนไหมพี่เลี้ยงข้าว
<chuckles> ไม่คือเรา เราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่ารอบที่แล้วน่ะ
ผมไม่ได้เจอนานแล้ว
เมื่อสอง สองเดือนก่อน
โอ้ยรีบอ่ะเจอแป๊บเดียวเอง
จักรีรีบรอบนั้นน่ะ
ใช่
มากินปุ๊บกลับเลย
รอบนั้นคือผมจองตั๋วไว้แล้วไงพี่
อ๋อ
รอบนั้นจองตั๋วไว้รอบนี้คือไม่รีบอะถ้าไม่ทันก็นั่งรถอะไรไปก็ได้ไม่ยาก
โอเคโอเค ก็เดี๋ยว
เพราะว่าเรายังไม่จ่ายเงินไง
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวไปส่งหมอชิด
ได้ได้ได้
อืมอืม
ใช่ครับ
หืม
โอ้ยมีเพลงอะไรอ่ะ
ครับผม
ผมพูดดิเราก็ติด
นะฮะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็
นะ
มุ่งมั่นกับต้นไม้อยู่
นะครับ จักรีนะครับ ผมได้เจอจักรีนะ ก็คือหลายคนคงคิดถึงจักรีใช่ไหมนะครับ
ใครอ่ะเขาเป็นใคร
ครับ จักรีเหรอ จักรีเป็น
โอ้แต่ก่อนดังนะเขาแต่ก่อนเขาดัง
ใช่ครับจักรี <chuckles> รู้เหรอว่าเขาดังแต่ก่อนอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเขาดังจากกีแบ่งปันรอยยิ้มอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาก็ไม่ดัง
ไม่ดังแล้วใช่ไหม
เขาไม่ค่อยทำคลิปไง
อ่า ยัง ยังขายไอ้แจ่วบองอยู่ไหมเนี่ย
จะวางยังขายอันนี้ยายผมนี่เห็นไหม
<chuckles> ยาย
ไม่ใช่ช่องยูทูบ
เอาเหรอ
ยังขายอยู่
อ๋อ ยังขายอยู่
เฮ้ยรอบหน้าเดี๋ยวลืมมาฝากว่ะ
อ๋อ ก็นี่แหละ
รอบหน้าเดี๋ยวส่งมาฝาก
ผมก็อยากจะกินกับข้าวสวย แล้วก็ลอง
ผมรีบอ่ะ
ลองกินดูว่ามันอร่อยไหม
อร่อยนะ
อืมอืม
อร่อยมาก
เห็นจากรสชาติ
ผมทำเองเลยไม่ใช่ของพระบิดานะ
ฮะ อะไรนะ
ของผมทำเอง
ผมแทบพุ่งนะ เมื่อกี้คุณบอกอะไรนะ
<laughs>
พระบิดา
ไม่ใช่อันนี้ของผม
นี่คุณบูชาพระบิดาเหรอ
ไม่ อันนี้คือพระบุตรหมายถึงเป็นพระบุตรไง
พระบุตร <chuckles> ยายใช่ไหม
ไม่อันนี้ยายผมไม่เกี่ยว
เออเออ
ไม่ผมเป็นพระบุตรก็คือผมเป็นบุตรใช่ป่ะ
ครับผม เอาเป็นบุตร
พระบิดาก็คือพ่อไงผมเป็นบุตรของพระบุตรใช่
อ๋อเป็นบุตร หึ
ผมไม่ได้
อย่าบอกนะว่าคุณสูตรเดียวกันอะ
ทำจากเนื้อแมว
อะไรนะ ทำจากเนื้อแมว <chuckles>
เฮ้ยทำเองเลยมีแต่สมุนไพรล้วนๆทั้งนั้นเลย
โอ้จักรี
สมุนไพรข่าตะไคร้พริก
อ่า พูด
มันลงปองเปง
จวด อุ้ย
<laughs>
ตายแล้ว ของใครเนี่ย
เอ้ยลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย
นี่ นี่คุณยัง นี่คุณยังลืมเขาไม่ได้เหรอครับ
โอ้คิดถึงแกนะ แกลืมเราเหรอ
อืมใช่เปล่า
ไหนแกลืมเรานะ
เอ๊ะ คน คนฝั่งนั้นคิดถึงจักรีหรือเปล่า
โอ้ดังแล้วลืม
เอาแล้ว เอาแล้ว เคลียร์เองเด้อ
แกดังแล้วแกลืมไง
เออ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในเนาะ
มีใครอยู่ด้านใน ได้
นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเอสฮะ
ผมไม่เข้าด้วยนะติดเองนะ
ติดแน่นอนแหละฮะ ติดแน่นอนนะครับผม
มา
อ่ะ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยว
อย่าถ่ายครับผมผมจะถ่ายด้วย
นะครับลาพา อ่า จักรีเนี่ยไปข้างในกันนะครับผม
อย่าถ่ายครับอย่าถ่าย
อ่ะ โอเคครับก็
อย่าถ่ายครับอย่าถ่าย
สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนเลี้ยงข้าวนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อืม